งวดประจำวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ
จ้าจ้า
คุณแม่เนาะ
นั่นเลยนั่น
คุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ทั้งยี่สิบห้าปีเลย
25 ปีไม่เคยพลาด
มีกี่หมวดรวมดูซิว่ามันกี่หมวดยี่สิบห้าปีมาอยู่สุรินทร์ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
โอ้คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไร
หกหมื่นก็เคยโดนมา
หกหมื่นเคยถูก
จ้าสี่หมื่นหรือสองหมื่นหรือหมื่นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมก็ต่อไปก็มันถูกเยอะแล้ว เอาทีละยี่สิบสามสิบโดนมาตลอดไม่เคยพลาดเลย
ครับ ไม่เคยพลาดเลย
อืม
อืม
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยี่สิบห้าปีไม่เคย เคยพลาดถูกทุกงวด
ไม่เคยพลาดเลยห้าบาทสิบบาท
โอ้แต่ถูกน้อย
ถามลูกนี่ว่านี่
ครับ
งวดนี้งวดนี้
อ้าว ก็ไม่มีเงินต่อสู้เนาะ
งวดนี้ต่อสู้เลขอะไรจะออกต่อบอก FC สิเนี่ย
ฉันว่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรนะพ่อจดเมื่อคืนน่ะ จดเลขเมื่อคืนรุนอยู่ แล้วทำไมถึงถูกทั้งยี่สิบห้าปี
อืม
ไม่เคยพลาดสักงวดแต่ก็สี่สิบบางแปดสิบหกสิบห้าสิบก็มันก็ไม่คือเนาะ
อืม ครับ
งวดนี้ได้ตัวไหนลองพูดสิตัวเดียว เอาตัวเดียว
ตัวเดียวเขาว่าหนึ่ง
ชอบตึฮะ
หนึ่งหนึ่งหกห้าหกแค่นั้นเลย
อะไรนะ
หนึ่งหกห้าหกจ้ะ
หนึ่งหกห้าหก
จ้ะ
เหรอ
อืม
เน้นเลยก็ว่าเน้นเลยหนึ่งหกเออ
เน้นเลย หนึ่งหก
เน้นจ้ะก็
อืม
หมวดนี้มันออกแปดหนึ่งเนาะ
ครับ
ทำไมมันหยับมาไกลแค่ฉันคิดอยู่ในใจเหมือนกัน
มาไกลไหม
อืม
นั่นแหละไกลเยอะตึก
หนึ่งแปดไกลมากใช่ไหม
ไกล ถ้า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 หนึ่งไปแล้วก็หนึ่งเจ็ดมันก็ยังชั่วหน่อย
เออ
อืม
นะแต่ฉันฟังในใจอยู่จะเอาอยู่หนึ่งเจ็ด
คนเล่นเลขไปไหนก็คุยแต่เรื่องเลข
เหรอ
อืม
เก้าศูนย์มันออกบ่อยไหมเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ก็มันหลายครั้งเลยแต่
มันหลายมันหลายมันหลายครั้ง
ทำไมไม่ถูกถูกหมด ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ครับ
แต่ไม่ถูกเยอะนะ
อยู่ที่ละน้อยใช่ไหม
อืม
อยู่บ้านเดียวกันกับอาจารย์เจเด็ดไหม
คือ
จะลูกเต้าแต่ก่อนเขาก็ไปอยู่นั่นเลยเขาก็ย้ายมานี่ไง
อ๋อ
โอ้รู้จักเขานานแล้ว
ชอบหนึ่งหกกับห้าหก
จ้าชอบหนึ่งหกกับห้าหกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่เน้นเนี่ยนี่เน้นหนึ่งสี่
หนึ่งสี่เน้น
เน้นเลย
เอางวดนี้ชอบหนึ่งหรือยังไง
นั่นแหละถึงว่าเนาะ
วิ่งอะไรหนึ่งนะ
งงเหมือนกัน
ฮะ
มันจะมาอีกอยู่บนหนึ่ง
ครับ
คือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็น
พันเปอร์เซ็นต์จ้ะ
พันเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ว่าหนึ่งไม่รู้ว่า จะหนึ่งจุด
แก
หรือจะหนึ่งสี่
แกจะวิ่ง
อืม
หรือจะหนึ่งห้าฉันจะวิ่งหนึ่ง
อืม
แกจะวิ่งแปด
จะวิ่งหนึ่ง
จ้ะ
วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง
อืม จะวิ่งหนึ่งงวดนี้อืม
ไอ้ผมก็ผมก็เลยไปค้านว่าเออวิ่งทำไม
อืม
นี่ตานี่ไปคันมาอย่างนั้นถึงหนึ่งถึงศูนย์ถึงสี่ถึง
ก็เลยโดนโดนโดนหนึ่งเลขเดียว
อืม
วิ่ง
ถ้าผมไม่ค้านแกก็ได้
งวดประจำวันที่เท่าไหร่
งวด
ทั้ง
ยม
งวด
ประจำวันที่
แปดทั้งศูนย์
วันที่สิบหกอ่ะ
ที่สิบหก
ทั้งหนึ่ง
อ้าว
ที่สิบหกเมษายนนี่
จ้ะ ยมจะวิ่งถูกหมดเลย วิ่งถูกบนลางถูกบนถูกลาง
อ๋อ ถ้าวิ่งถูกหมดเลย
หมดถูกหมดเลยแล้วพ่อไปคานไว้
อ๋อยายเข้า ยายจะเข้าวิ่งตลอดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่รู้มันเป็นอะไร
โอ้
เท่าไหร่นะกี่ปีนะเปิดว่ากี่
คือว่า
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีไม่พลาดดิถามตาไม่พลาดไม่พลาดไม่
ยี่สิบห้าปีไม่ ไม่เคยพลาด
นี่
ถูก
พลาด
นี่
ทุกงวด
ทุก
อัน
ถูกงวด
หมด
นี้
แต่ถูกน้อย
อืม
ยอมยอมรับอยู่เรื่องเรื่อง
แต่โดยน้อยเองแปดสิบเก้าสิบ
เรื่องถูกหวยน่ะ
อืม
เออ ยอมรับ
แกถูกไม่เคย
ไม่เคย
สมมุติว่าหนึ่งปีนี่มีกี่งวด
ครับ
แกจะพลาดแค่งวดเดียวแค่นั้น
อ๋อหนึ่งปีพลาดแค่งวดเดียว
ครับ
ถ้าพลาด
ครับ แต่แกก็ไม่เคยไม่เคย
จับไอ้ที่เล็ก ล่างแม่มันก็เหนียว
ยังสูงอะร้อยหนึ่งสูง ถูกอย่างสูงร้อยหนึ่ง
อืม ครับ
แปดสิบหกสิบ
อ๋อ
แปดสิบเลขหกสิบเลขห้าสิบเลข
วันนี้ วันนี้เป็นบุญที่ได้มาเจอคุณยาย
ครับ
ฝากบอก FC ของคนสุรินทร์ทีวีหน่อยว่างวดนี้คุณยายชอบเลขอะไรอ่ะปู่เทพถาม
อ่ะ ตัวเดียววิ่งเลยเอา
เอาวิ่งเลยอ่ะ
ก็ว่าจะวิ่งหนึ่งสี่นี่แหละ
วิ่งเลย หนึ่งสี่
จ้ะจะวิ่งหนึ่งสี่
อ๋อ ครับ
ทั้งปีพลาดงวดเดียว
จะวิ่งทั้งสี่ทั้งหนึ่งเลย
เออ
จะวิ่งทั้งสี่ทั้งหนึ่งเลย
จ้ะ
แก
โอ
แกถูกมายี่
อืม
้
สิบกว่าปีแล้วไม่เคย
ยี่สิบห้าปีมาอยู่ได้สุรินทร์ทุกทุกจนได้สร้างบ้านสร้างเฮือนซื้อรถสี่ห้าคันขายหมดเลยคันละสี่หมื่น
พลาดเลย ถูกตลอด
ขายหมดเลย
สาม
ไอ้นี่ก็จะว่าไปมันเออโชค
โอ้เงิน
วันนั้น
วาสนาก็สร้าง
ไหลมาก็
วันนั้น
มากันเนาะ
เวลามันกลับมันก็กลับไปใช่ไหม
รถรถตู้ รถตู้ซื้อแสนสองเอาแม่มจะเก้าหมื่น
เลยรถตู้ซื้อแสนสองขายเก้าหมื่น
เก้าหมื่น้
โอ
อันนี้ว่าจะให้อาจารย์ รถเก๋งอันหนึ่งมันเลยตายเจ้าของตายรถก็ตายน้ำไม่กล้าขายสงสารเขายามเขามีชีวิตอยู่
เลย
อืม
พอดีออกจากโรงพยาบาลก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
เออ
อืม
เพื่อนก็ไปหาซื้ออยู่แต่ไม่ให้
เลย ก็เลยเอารถกลับใช่ไหม
ก็เลยเอารถกลับไปจอดไว้ถ้าคอยดูเขามีชีวิตอยู่ไหม
เออโอ้อยู่
จบเลย เรา
อืม
กับอาจารย์เจเดชนี่ใช่ไหม
สงสาร เออ
โอ้
สงสารจริง
สงสาร
เขายากจนจริง ๆ นะเนี่ย
เออยากจนจริง
บ้านก็ไม่มีอยู่
ๆ ครับ
ต้องเช่าบ้านลูกก็สามตัวลูกสามตัวก็มี
ครับ ครับ
อืม
เคยจนเคยจนจริง
แล้วทำไมว่าลูกสาม
ๆนะ
มนุษย์เรา
ตัวลูกอะไรลูกลูกเต็ม
ลูกสามตัว
วันนี้
ลูกไก่ลูกมด
วันนี้คุณยายมาส่งดวงวิญญาณของนายอ้วนเนาะ
ได้สงสารลูกร้องไห้ตั้งแต่
ลองไห้ตั้งแต่เขาเขาตายใช่ไหม
อืม
ขอบคุณผู้นำชุมชนหมู่บ้านเนาะที่ไม่ทิ้ง ขอบคุณพี่น้องที่ไม่ทิ้ง
ครับ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์เจเด็ดที่ที่
คนสงสารอีหลี
ที่ดูแลเกื้อกูล
อืม
เชื่อไหม
เดี๋ยววันที่สิบใหม่พากันไปเอา
เชื่อไหมคุณยาย เชื่อไหม อาจารย์เจเดชโทรไปหาผม FC ฟังนะครับ
อืม
อืม
อาจารย์เจเดชโทรไปหาปู่เทพว่าปู่เทพทำยังไงดีเราจะได้ช่วยผมได้ช่วยกับลูกศิษย์ได้
ผมสลบเลย
ครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยคุณแม่เบอร์เลขเด็ด
สิบสี่
เลขเด็ด เอาคุณแม่บอกให้หน่อย เลขเด็ดงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้
มันก็มันก็ไม่
ฮะ
ไม่เชิงนะ เดี๋ยวก่อนถ้ารู้เดี๋ยวก็จะส่งให้
ครับ วันที่สิบหก อ๋อ
อาจารย์สดิษ
ครับ แต่เลขในใจ
นั่นแหละเลขในใจ
อ่ะขอเลขในใจก่อน
พอเลขในใจนี่ฉันว่ามันมีหนึ่งสี่นี่แหละ
มีหนึ่งสี่
เน้นที่สุดเลยหนึ่งสี่
เน้นเน้นสุดๆหนึ่งสี่
จ้ะเน้น อืม
งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับ
จ้าจ้า
คุณแม่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
คุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ทั้งยี่สิบห้าปีเลย
ยี่สิบห้าปีไม่เคยพลาด
มีกี่หมวด รวมดูซิว่ามันกี่งวดยี่สิบห้าปีมาอยู่สุรินทร์ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
โอ้คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไร
หกหมื่นก็เคยโดนมา
หกหมื่นเคยถูก
จ้าสี่หมื่นหรือสองหมื่นหรือหมื่นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมก็ต่อไปก็มันถูกเยอะแล้ว เอาทีละยี่สิบสามสิบ
<laughs>
โดนมาตลอดไม่เคยพลาดเลย
ครับ ไม่เคยพลาดเลย
อืม
อืม ครับ
ไม่รู้ แต่แต่ก็ทำบุญตักบาตรนี่ก็ตลอด
ครับ
เข้าพรรษาสามเดือนก็เต็ม ออกมาก็เต็มเต็มตลอดไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาด
วันนี้ดวงดี
ทำบุญไม่พลาดตักบาตรไม่ขาดเลยไม่หยุด
อื ม
ตักตลอดทำบุญ
วัน
ให้วิ่งไหมเลขสิเลขหนึ่งนี่วิ่งได้ไหม
วิ่งวิ่งอย่าเลิกวิ่ง
ให้วิ่งไปก่อน
เขาก็วิ่งหนึ่งกับสี่นี่แหละ
หนึ่งสี่
หนึ่งกับสี่
โอ้โชคดี
จ้ะ
อ๋อ
คนรินทีวี
โชคดีหนึ่ง
จ้ะ เออ
เออ
กับสี่งวดนี้เมษา
วิ่ง
เออโชคดี
จ้ะ
วันที่สิบหกเมษา
นั่นแหละนั่นแหละ
ฉะนั้นพี่น้อง FC กำลังดูอยู่ก็ไปซื้อไว้เลย
ครับ ไปซื้อซื้อไปก่อนเดี๋ยวอั้น
ซื้อไปเลย วิ่งเลย
วิ่งเลยอ้วนบ่
นะครับแม่ของคุณอ้วนเลย
จ้า ไม่รู้ว่าชื่ออะไรยาย
ครับ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวปู่เทพจะจะส่งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ครับ
จ้าจ้า
ตอนนี้ขอบคุณก่อนนะครับ สาธุครับ
ครับ สาธุครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยคุณแม่เบอร์เลขเด็ด
สิบสี่
เลขเด็ด เอาคุณแม่บอกให้หน่อย เลขเด็ดงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้
มันก็มันก็ไม่
ฮะ
ไม่เชิงนะ เดี๋ยวก่อน
ครับ
ถ้ารู้เดี๋ยวก็จะส่งให้
วันที่สิบหก อ๋อ
อาจารย์สดิต
ครับ แต่เลขในใจ
นั่นแหละเรียกในใจ
อ่ะขอเลขในใจก่อน
พอเรียกในใจนี่ฉันมา มันมีหนึ่งสี่นี่แหละ
มีหนึ่งสี่
เน้นที่สุดเลยหนึ่งสี่อะ
เน้นเน้นสุดๆหนึ่งสี่
จ้ะเน้น อืม
งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้นะครับ
จ้าจ้า
คุณแม่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
คุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ทั้งยี่สิบห้าปีเลย
ยี่สิบห้าปีไม่เคยพลาด
มีกี่หมวด รวมดูซิว่ามันกี่หมวดยี่สิบห้าปีมาอยู่สุรินทร์ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลย
โอ้คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไร
หกหมื่นก็เคยโดนมา
หกหมื่นเคยถูก
จ้าสี่หมื่นหรือสองหมื่นหรือหมื่นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมก็ต่อไปก็มันถูกเยอะแล้ว เอาทีละยี่สิบสามสิบ
<laughs>
โดนมาตลอดไม่เคยพลาดเลย
ครับ ไม่เคยพลาดเลย
อืม
อืม ครับ
ไม่รู้